อ้าวละพี่น้องเอ๋ย ละว่าจังใดแล้วอ้ายชายพี่จะไข ให้เมียเศร้าไปวัดว่าเฮายังหน่อย ไปฟังธรรมมาปล่อยปัวโตผัดมาว่าให้นางเฒ่ากลัวนี่จังไปเข้านั่นวัดว่า เรียกว่าคนบ่แล้วแขวกะบ่ท่านดำพ่อแม่เอ้ยกลัวกินขี้มสิหอมถึงใส่ดังพระคุณเจ้า กินของหอมหรือแป้งผู้ทรงสินสิถือกินเรียกว่าเท่ากลัวนี่สาแล้วจังคอย ไป ไว้นางพ่อสำนีสมาธิบ่ท่านถึง ความสุขุมบ่ทันมีเรียกว่าใจบ่ทันพร้อม เพียงแต่มือบ่ทันน้อมนำจิตใจให้มันเที่ยงเพียงเท่านี้ก็ได้ โอ้ยบุญแท้โอ้ยบุญ แท้ นั่นพี่จ้า นั่นพี่จ้า พี่นางเอ๋ย เอาขั้นจังสันกะสิบ่ไปจำศีลนำผู้เฒ่าเพิ่นเรียกว่าคนบ่แล้วแขวกะบ่ท่านดำกิเลสยังหนาตัณหายังฟู่น้องกะสิบ่ไปตามคำอายว่าผัวว่าแล้วเมียแก้วสิเฮ็ดนำทุกอย่างกะแล้วกันน้อออกจากวัดกะสิไปทางใหม่อย่าว่ากันเด้อแสงสีมีอยู่ไสกะสิไปหมองใดมันม่วนแม่นบ่ โอ้อานิจจาผัวมาจำกัดไม่ให้ไปวัดแต่ยังไว้โน สมาธิปลงนั้นไม่เพียงพอกลับมาด่าทอลูกผัวตัวเองมีแค่ตัวนางลาไม่ใช่ทั้งหมดยังสาวสวยสด ไปวัดกัดผัวไปฟังธรรมะกลับมาน่ากลัวไม่เกรงใจผัวด่าทอต่อนางคิดว่าตัวเองมีบุญละวิเศษไปฟังพระเทศธรรมะบอกสอนนึกว่าตัวเองบรรลุแน่นอนพระเทศบอกสอนให้ทำความดีแต่ว่าตัวเองสอนผัวโนไม่ได้กลายเป็นนางร้ายบทบาทเปลี่ยนผันนิสัยอย่างนี้ตัวใครตัวมันหนูไม่แบ่งปันให้ใครๆเลยหนูขอสงวนเอ่ยลิขสิทธิ์เอ่ย หนูขอสงวนเอ่ยลิขสิทธิ์และทุกคนอย่าคิด เรียนแบบหนูนะ หลังให้วัดแต่บัดนั้นมาทุกคนเจ้าขาอย่าเรียนแบบนางขอเป็นคนเดียวหนึ่งเดียวในโลกหัวเราะหรือโศกขอเป็นแต่ฉันจะบาปหรือเวรตามเกณฑ์แบ่งปันอย่าทำเหมือนฉันเถิดทุกๆคนวันนี้ขอลาออกมาจากวัดนานๆค่อยจัดข้าวปลาอาหารปีครั้งสองครั้งทำสังฆทานยามใจเบิกบานและมีเงินมีทองแต่พอตัวตนจิตใจน้องจากวัดมามากๆก็เกิดแปรผันเข้าวงสังคมไม่มีเว้นวันชีวิตหนูหันสู่อโคจรหัวออกรับเหมาตัวเราออกช่วยไปไหนไปด้วยคู่กันละเสมอพอออกจากวัดไปไหน นั่งโต๊ะละเสมอออกงานทุกที่คู่กับสามีทุกงานไม่พลาดคนชาวตลาดบ้านช่องห้องหอ เขาดีใจด้วยผัวเมีย พูดจาลงคออกันดีสามีผู้พาละภรรยาผู้เก็บแต่งหน้าทาเล็บหน้าตาสดใส เข้าวงสังคมพาเราเปลี่ยนใจ ซื้อมาขายไปละมีเงินมีทองบัดนี้ทั้งสองเงินทองเริ่มเกิดการใช้เลยเถิดสังคมเริ่มสูงคำมืดดึกดื่นมีเพื่อนชักจูงส่วนใหญ่เพื่อนฝูงอ่านกินของเราเข้าไปฟังเพลงตามบาร์ตามคลับ บางคืนไม่หลับไปจนฟ้าสางผัวไปแต่ผัวนางไปแต่นางต่อมาแบ่งทางกันไปออกงานออกงานนานๆเลยไปเลยเถิดก่อนเรื่องจะเกิดผัวเมียสับสนมีรถยนต์ขี่กันคันละคน บางคืนก็จนสว่างคาตามีงานอะไรผัวไปไม่รู้ภรรยารออยู่จนเกิดสงสัยตั้งคนต่างคิดชีวิตเมื่อไรแอบคิดในใจสังคมมาเอาบางคนว่าผัวของเราไปติดสาวในออฟฟิศ บัญชีกฎหมายทั้งติดนักร้องนักเรีย อีกหลายเงินทองมีหลายสังคมพาไป บ้าเอากะเอาขั้นเป็นคือความคิดผัวหนูมีกีกคักคักมึงเด้อเอาละบักผัวมีกีกคอยกะสิมีกักคือกันเป็นจังใดเป็นกันละหานี่จำนงลือชาเอ้ยบัดนี้เสียท้องทอหัวข่อยกะบ่ยอมเสียผัวให้ผู้ใดคือกันเด้อหานี่